แล้วเราก็จะมี พิธีกรนะฮะสุดหล่อสุดสวยมาสวัสดีครับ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 สวัสดีคัรับ
ครับผมขอเสียงปรบมือกับตุ้ยครั บสวัสดีคร บ
ค่
สวัสดีครับสวัสดีครับส
สวัสดีครับ
ะ
แล้วก็เรียนเชิญสาวสวยอีกหนึ่งคนด้วยนะครับกับ
วัสดีครับ
Patcha
เย
เชิญเลยค่
้
เรียนเชิญสวัสดีครับ
ะ
Patcha
สวัสดีค่
เกือบกลับ
ครับ
ะ
เข้าไปข้างหลังไม่ได้นะคะเมื่อกี้
ผม
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับถ้าไม่ว่าอะไรก่อนอื่นนะครับผมเรียนเชิญตุ้ยลงเลยได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ขอบคุณพี่ตุ้ยมากๆค่ะ
เพราะว่า ขอบคุณตุ้ยครับขอบคุณตุ้ยครับ
นี่ยัง
เพราะว่า
ยังไม่ได้โห
คุยกับผมก่อนดิมึงมาแป๊บเดียวเอง
ไม่ฮะเพราะว่าความหล่อมันทับกันอยู่ครับตุ้ย
เอ
โห
ไม่
อ
ไม่ครับเอ่อ
แต่แต่
วันนี้แพ้แล้วล่ะ
อย่างคุณ
แต่ได้ข่าวว่าเขาคงจะกินขาดนะ
ไม่ไม่ไม่อย่าง
วันนี้แพ้แล้วล่ะ
อย่างไม่อย่างเขาเนี่ยเขาเรียกว่าหล่อฮะแต่ของผมเนี่ยอร่อยฮะ
อ่ะ
โอ้
อ๋อ
ยอร่อยไหมอร่อยไหมโอ้
อ่ะ
จ้ะ
อร่อยหลายคนอยากอร่อยไหมครับ โอ้เยอะเลย
พอแล้วเดี๋ยวเขากินจริงๆ
อ่ะก็ผมก็ก่อนอื่นก็ให้ตุ้ยกับ Patcha ทักทายชาว Big Fest เอ่อทุกท่านที่มางาน Big Fest หน่อยแล้วกันครับ
ครับผมก็นะวันนี้เป็นวันโอ้โหเกมอะไรก็เต็มไปหมดเลยเกมฝั่งนู้นก็เกมฝั่งนี้ก็เกมนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ฮะก็ก็เล่นเกมกันอย่างถูกหลักอนามัยแล้วกันนะฮะ
เอาแอลกอฮอล์เช็ดคีย์บอร์ด
ก็ เอาเอาแบบเอาแบบ
อ่าฮะ
ใส่หน้ากาก
พองามแบบว่า
เกมนะคะ
สามารถทำอะไรอย่างอื่นในชีวิตได้ด้วยนะฮะอ่า
ใช่
อืมครับผม
ถูก
อย่าเล่นเกมทั้งวันแบบผมอย่างงี้
อ่ะ
และที่
ไม่ผมเล่นเกมฆ่าเวลาเวลาผมรอเข้ากองถ่ายรอร้อง
อ่าฮะ
เออ
เพลงอะไรอย่างงี้
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็
ใช่อย่างนั้นครับผม
อ่ะแล้วอย่างนี้นี่มีเกมในดวงใจไหมคะ
ผมนะฮะ
ใช่ไหนๆมางานเกมทั้งทีปกติชอบเล่นเกมไหม
ผมเอ่อ ของผม ผมชอบเกม God of War ฮะนี่เป็นไง
อืม
อืม
งงดิงงงง
อืมอืม
งงงง
งงผมก็งงเกมอะไรฮะ God of War
อ่ะเราดูเรื่องเกี่ยวอะไรอะตุ้ย
สงครามสงคราม
มันเป็นเกมที่มันอยู่ใน พี เอส พี แล้วก็เครื่อง Play ด้วยอะไรเงี้ยเพราะผมชอบเล่นเกมแบบว่าลุยๆอะไรอย่างงี้หน่อย
ครับผม อ๋อ อ่าฮะชอบเล่นแบบประมาณว่า
ค่ะ
handheld game อะไรอย่างงี้นั่นเอง
อะไรอย่างนั้นไปอย่าง
อืม
นะครับ
อืม
นั้นไป
เลยเลย
ส่วน Patcha
ฮะ
พกง่ายๆ
ครับ
เพิ่งได้ยินครั้งแรกค่ะ
ชอบเล่นเกมอะไรคะ
handheld game
อ๋อ
Handheld
Handheld
พก
แปลแปลเป็นภาษาไทย
อ่าฮะ
แปลตรงว่า
ว่าเกมมือถือ
อ่
อย่างนั้น
เออ
า
ล่ะ
อ่
พกไปได้
อ่า
นะฮะ
พี เอสพี
า
อย่าง
ครับ
ค่ะ
งี้
ผม
ใครใครใครพี่ตุ้ยค่ะ
Nintendo
เล่น ดีเอส
ค่ะ
ของ Nintendo
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียก location เกมป่ะหรือว่า
อย่าพยายาม
เงียบเลย
อะไรนะเออปกติเหมือนเอลินเลยครับเอลินเองก็ชอบเล่น
เงียบเลย
cooking ฮะ
อ๋อ
ทำอาหารทั้งวันล่ะ
อะไรประเภทอย่างนั้น
อะไรอย่างนี้
นะ
ค่ะ
อ่ะครับผมช่วงนี้ก็อยากจะให้ตุ้ยกับ
เออ ค่ะ
Patcha นะครับเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับมางาน Big Fest หน่อยแล้วกันนะครับ
โอ้โห มาเพิ่มความอบอุ่นให้ที่นี่แล้วกันเพราะว่าวัน
อ่าฮะ
ฮะ
นี้คนก็เยอะมากๆๆแล้วนะ
ฮะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าใครที่ชอบเล่นเกมอ่ะ แล้วออกมาแล้วเจอเพื่อนที่ชอบเล่นเกมเหมือนกัน งานนี้ก็น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมที่ดีมากค่ะ
อ่าฮะ
อือหือ
ถูกต้องครับผม
อืมครับผมอ่ะ
ค่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานดีกว่าเออขายของกันหน่อยเร็ว
ครับผมก็ฝากผลงานต่างๆนานามากมายว่าจะเป็นละครหรือว่าจะเป็น ผลงานเพลงของเด็ก เอ เอฟ ทุกๆท่านเลยนะฮะ
ค่ะใช่
ครับ
ก็
ค่ะ
ผม
ฝากไว้ทุกๆอย่างด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีน้องๆ เอ เอฟ มาที่นี่อีกโอ้โห
ใช่
อืมมี
นะฮะก็ฝากพี่ๆน้องๆนะฮะที่มาเล่นเกมกันมาชมเกมกันก็วันนี้พรุ่งนี้ก็ฝากด้วยแล้วกัน
อืม ครับผมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ เอ เอฟ เขามีอะไรกันเป็นทีมทีมอยู่นะฮะอะไรทีทีอยู่นะฮะอยู่บนเวทีเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย ละครเวทีใช่ไหมฮะช่วงนี้
อะไรนะ อ๋อ
อ๋อ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ลืมสนิทไม่ได้เล่นไงก็เลย
แหม
เอ
ไม่ได้โปรโมท
เอ
อ
เกือบ
อนะฮะ
ฮะ
คลองนะอ่ะ
อ่ะให้เต็มที่เลยครับ
ละครเวทีครับเฉลียง The Musical นะฮะ
เร่ขายฝันใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อ่าอ่าเต็มเอาชื่อเต็มเต็ม
อ่ะอ่ะเป็นพี่พี่อ่ะพี่
ชื่อเต็มเต็มพี่จำชื่อชื่อเต็มไม่ได้
มาด้วยกันหรือเปล่า
ครึ่งหนึ่งพี่พูดไปแล้วล่ะครึ่งหนึ่งหนูพูดอีกครึ่ง
เล่ขายฝันเฉลียง The Musical ครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเพิ่มรอบนะฮะ
เหรอ
อ่าฮะ
นะเขาบอกเพิ่ม
ใช
ใช่แล้ว
รอบ่เขาบอกว่าเพิ่มรอบยังไงก็ไป
ครับผม
ค่ะ
ไปลองรับชมมาได้ที่ M Theater นะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝากสุดท้ายแล้วกันพี่หนูนึกขึ้นได้
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะมี fan festival
อ่าฮะ
นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนว่าถ้าแทนตัวแทนพวกเราเป็นเกมในเนี้ยค่ะ
ครับผม
อ่า
อือหือ
ก็จะมี เอ เอฟ อยู่คล้ายๆบูธพวกเนี้ยค่ะ
อ๋
อ่าฮะ
นะคะ
อ
อ่า
พี่ตุ้ยก็จะเป็นสาวน้อยตกน้ำเหมือนที่หนูพูดตอนแรก
อ่า
หรืออะไรอย่างนี้ไปเจอกันได้ปลายปีแน่นอนธันวาคมค่ะ
ฮะครับผม
ใครที่เป็นแฟน เอ เอฟ ไปได้ทุกคนค่ะ
อ่า
โอ
เย่
ได้ครับผมอ่ะ
เคค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าแล้วครับผมขอเสียงปรบมือให้กับตุ้ยและพัชชา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับโอ้โห
โอ้โห